สวัสดีครับ ผมนายรัตนชัย ชัยประสบโชค นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา วิทยาเขตภาคพายัพ คณะไฟฟ้า แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้จะมานำเสนอผลงาน โครงงานสกอร์บอร์ด มวยสากลสมัครเล่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ โดยมีอาจารย์กำธร เรือนฝายกาศเป็นที่ปรึกษา ครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงส่วนประกอบต่างๆของเครื่องสกอร์บอร์ดมวยสากลสมัครเล่นกันนะครับ นี่คือ แจ็คเสียบหม้อแปลงครับ เป็นไฟ ดี ซี ครับ นี่คือสวิตช์เมื่อ on จะมี แสง แอล อี ดี สีแดงที่ติดที่ power นะครับ ต่อไปเป็นสวิตช์เคลียร์ ครับ เรามาดูทางด้านหน้านะครับ นี่คือ หน้าแสดงผลของนักกีฬาฝ่ายน้ำเงิน นี่แสดงผลของนักกีฬาฝ่ายแดง นี่คือ แป้นกดสวิตช์สำหรับกรรมการทั้งสามท่านนะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อ เข้าพอร์ตอนุกรม โดยใช้หัวแจ็ค ดี บี เก้า ครับ นี่คือ ช่องต่อ ยู ซาร์ ซึ่งจะเชื่อมต่อสัญญาณออกทางหน้าจอ คอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือหัวต่อขนาน หัวต่อ ดี บี ยี่สิบห้า ซึ่งจะเป็นสายต่อที่ใช้สำหรับ burn โปรแกรม ไปเราจะมาดูหลักการทำงานและ option ต่างๆของสกอร์บอร์ดมวยสากลสมัครเล่นเครื่องนี้นะครับ หลักการการทำงานของเจ้าสกอร์บอร์ดมวยสากลสมัครเล่น จะมีแป้นพิมพ์ของกรรมการทั้งมีสามท่านนะครับ โดยกรรมการแต่ละท่าน จะมีสวิตช์ฝ่ายแดง และมีสวิตช์ฝ่ายน้ำเงิน โดยตามกติกามวยสากลสมัครเล่นนั้น จะต้องกรรมการจะต้องกดพร้อมกันสามท่าน สองในสามท่าน จึงมีคะแนนขึ้นนะครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ เราจะมาดู ฝ่ายแดงก่อนนะครับ ทำการกดสองท่านปุ๊บ คะแนนจะขึ้นหนึ่ง และฝ่ายน้ำเงิน กดพร้อมกันสองท่านขึ้นสองเป็นขึ้นหนึ่ง แต่ถ้าหากกรรมการท่านใดท่านหนึ่งกดเพียงท่านเดียว อย่างเช่นฝ่ายแดงครับ กด ก็จะไม่มีการนับคะแนนเกิดขึ้นนะครับ ครับ ต่อไป ทางหน้าจอคอมพิวเตอร์นี้จะแสดงผลออกทาง ยู อาร์ นะครับ เมื่อเรากดกรรมการฝ่ายแดง จะนับคะแนนขึ้นนะครับ สอง ฝ่ายน้ำเงินขึ้นเป็น สองนะครับ หน้าจอ